สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนถึงเรื่องการปรับระยะขอบกระดาษ ของรายงานสหกิจนะคะ โดยการใช้ตัว Microsoft Word ของรุ่น 2010 เวอร์ชันภาษาไทย เข้ามาในโปรแกรมนะคะ เรา จะเรียกไม้บรรทัดออกมา เราต้องเข้าไปที่ มุมมอง และเลือกติ๊กที่ไม้บรรทัด มันจะเกิดเป็นไม้บรรทัดขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นค่าของเซนติเมตร เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นนิ้วเพื่อตามแบบฟอร์ม ก็คือโดยการที่เข้าคำว่าแฟ้ม และเลือก ตัวเลือก จะเกิดบอลลูนขึ้นมา ให้เรากด ขั้นสูง เลือกฟังก์ชันขั้นสูง และ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ตั้งค่ามันจะเป็นเซนติเมตร ให้เราตั้งเป็นนิ้วซะ และกด ตกลง ระยะขอบกระดาษที่ให้ตาม เกณฑ์ที่เขาให้มาก็คือดับเบิลคลิกที่ไม้บรรทัดเพื่อตั้งค่า ให้เปลี่ยนระยะขอบกระดาษบนซ้ายให้เป็น 1.5 1.5 ล่างขวาเป็น 11 และกด ตกลง และ ที่เรามีปัญหากันเรื่องในรายงานสหกิจนั่นคือ ระยะ ห่างระหว่าง บรรทัดอาจจะกว้างเกินไปและแคบเกินไป นะคะ เป็นภาษาไทยเนาะที่มีปัญหากันเยอะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น มันจะห่างเกินไป เราจะจัดการมันได้ยังไง นั่นก็คือ เข้าไปที่ ตรงไหนนะหน้าแรกและคลิก คำว่าการ อะไรนะ กระจายแบบไทยคลิกตัวนี้มันจะจัดรูปแบบให้เรา ดีขึ้นเอา คอมพิวเตอร์ เป็นอะไร โอเค แบบไทย หรือถ้ายังมีปัญหาไม่หายก็คลุมดำแล้วก็คลิกขวา และเลือกย่อหน้า และให้ไปเปลี่ยนค่าการเยื้องเนี่ยซ้ายขวา ให้เป็นศูนย์ทั้งหมดถ้ามีปัญหานะคะ แล้วก็ ระยะห่างระหว่างบรรทัดตรงเนี้ย ขนาด ให้เปลี่ยนเป็น0 0 หรือ 1 นั่นเอง ก็ได้ นี่ค่ะ ก็จะหมดปัญหาไปเนาะ ก็ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย